ทบทวนคณิตพิชิตข้อสอบ O-NET ม.3 เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาอัตราส่วน ข้อที่ 1 อัตราส่วนของเงินเดือนของแจ๋วต่อเงินเดือนของพินต่อเงินเดือนของโต้ง เป็น4 ต่อ 2 ต่อ 7 ถ้าพินได้เงินเดือน 15,000 บาท แล้วโต้งได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วกี่บาท ตัวเลือกที่ 1 22,500 บาท ตัวเลือกที่ 2 30,000 บาท ตัวเลือกที่ 3 37,500 บาท ตัวเลือกที่ 4 45,000 บาท ข้อสอบ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2562 มีวิธีคิดดังนี้ อัตราส่วนของเงินเดือนของแจ๋วต่อเงินเดือนของพินต่อเงินเดือนของโต้ง เป็น4 ต่อ 2 ต่อ 7 ถ้าพินได้เงินเดือน 15,000 บาท 15,000 หาร 2 เท่ากับ 7,500 หรือ 2 คูณ 7,500 เท่ากับ 15,000 นำ 7,500 มาคูณอัตราส่วนของเงินเดือนของแจ๋วและเงินเดือนของโต้ง 4 คูณ 7,500 เท่ากับ 30,000 แจ๋วจะได้เงินเดือน 30,000 บาท 7 คูณ 7,500 เท่ากับ 52,500 โต้งจะได้เงินเดือน 52,500 บาท ดังนั้น โต้งได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋ว 52,500 ลบ 30,000 เท่ากับ 22,500 โต้งได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋ว 22,500 บาท คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 1 22,500 บาท ข้อที่ 2 นายใจดีทำงานได้เงินเดือน 22,000 บาท เขาแบ่งเงินเดือนเป็น 3 ส่วน โดยให้อัตราส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่อเงินให้ยาย ต่อเงินออมเป็น 5 ต่อ 2 ต่อ 1 ในแต่ละเดือนจำนวนเงินที่นายใจดีให้ยายเท่ากับข้อใด ตัวเลือกที่ 1 2,750 บาท ตัวเลือกที่ 2 4,400 บาท ตัวเลือกที่ 3 5,000 บาท ตัวเลือกที่ 4 5,500 บาท ข้อสอบ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2560 มีวิธีคิดดังนี้ อัตราส่วนของค่าใช้จ่าย 3 ส่วนนายใจดี อัตราส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่อเงินให้ยายต่อเงินออม เป็น 5 ต่อ 2 ต่อ 1 เงินเดือนนายใจดี 5 บวก 2 บวก 1 เท่ากับ 8 นายใจดีทำงานได้เงินเดือน 22,000 บาท 22,000 หาร 8 เท่ากับ 2,750 หรือ 8 คูณ 2,750 เท่ากับ 22,000 นำ 2,750 ไปคูณในฝั่งซ้ายมือ 5 คูณ 2,750 เท่ากับ 13,750 ค่าใช้จ่ายส่วนตัวคิดเป็นเงิน 13,750 บาท 2 คูณ 2,750 เท่ากับ 5,500 เงินให้ยายคิดเป็นเงิน 5,500 บาท 1 คูณ 2,750 เท่ากับ 2,750 เงินออมคิดเป็นเงิน 2,750 บาท ดังนั้น ในแต่ละเดือนจำนวนเงินที่นายใจดีให้ยายเท่ากับ 5,500 บาท คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 4 5,500 บาท ข้อที่ 3 รูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีอัตราส่วนของความยาวของด้านทั้ง 3 เป็น 3 ต่อ 4 ต่อ 5 ถ้ารูปสามเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูป 36 เซนติเมตร แล้วข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ตัวเลือกที่ 1 มีด้านหนึ่งยาว 5 เซนติเมตร ตัวเลือกที่ 2 ด้านที่ยาวที่สุดยาว 16 เซนติเมตร ตัวเลือกที่ 3 มี 2 ด้านที่ยาวต่างกัน 5 เซนติเมตร ตัวเลือกที่ 4 มี 2 ด้านที่ยาวรวมกันได้ 27 เซนติเมตร ข้อสอบ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2559 มีวิธีคิดดังนี้ อัตราส่วนของความยาวด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยม อัตราส่วนของความยาวของด้านทั้ง 3 เป็น 3 ต่อ 4 ต่อ 5 ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม 3 บวก 4 บวก 5 ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ 12 ถ้ารูปสามเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูป 36 เซนติเมตร 36 หาร 3 เท่ากับ 12 หรือ 12 คูณ 3 เท่ากับ 36 นำ 3 มาคูณกับอัตราส่วนของความยาวของด้านทั้ง 3 ในฝั่งซ้ายมือ 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 ด้านที่ 1 มีความยาว 9 เซนติเมตร 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 ด้านที่ 2 มีความยาว 12 เซนติเมตร 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ด้านที่ 3 มีความยาว 15 เซนติเมตร ดังนั้น ด้านที่ 1 ยาว 9 เซนติเมตร ด้านที่ 2 ยาว 12 เซนติเมตร และด้านที่ 3 ยาว 15 เซนติเมตร ด้านที่ 1 ยาว 9 เซนติเมตร ด้านที่ 2 ยาว 12 เซนติเมตร และด้านที่ 3 ยาว 15 เซนติเมตร คำตอบที่ถูกต้องคือ ตัวเลือกที่ 4 มี 2 ด้านที่ยาวรวมกันได้ 27 เซนติเมตร เพราะว่าด้านที่ 2 ความยาว 12 เซนติเมตร รวมกับด้านที่ 3 ความยาว 15 เซนติเมตร รวมกันได้ 27 เซนติเมตร ข้อที่ 4 สนามกีฬาแห่งหนึ่งมีจำนวนที่นั่งทั้งหมด 1,300 ที่นั่ง แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C ถ้าอัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม A ต่อจำนวนที่นั่งกลุ่ม B เป็น 1 ต่อ 10 และอัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม B ต่อจำนวนที่นั่งกลุ่ม C เป็น 2 ต่อ 3 แล้วกลุ่ม B มีจำนวนที่นั่งอยู่เท่าใด ตัวเลือกที่ 1 500 ที่นั่ง ตัวเลือกที่ 2 520 ที่นั่ง ตัวเลือกที่ 3 750 ที่นั่ง ตัวเลือกที่ 4 780 ที่นั่ง ข้อสอบ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2561 มีวิธีคิดดังนี้ อัตราส่วนของจำนวนที่นั่ง 3 กลุ่ม อัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม A ต่อจำนวนที่นั่งกลุ่ม B เป็น 1 ต่อ 10 อัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม B ต่อจำนวนที่นั่งกลุ่ม C เป็น 2 ต่อ 3 ทำอัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม B ให้เท่ากันก่อน 2 คูณ 5 เท่ากับ 10 นำ 5 มาคูณอัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม C เช่นกัน 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 อัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม C เท่ากับ 15 ดังนั้น อัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม A ต่อจำนวนที่นั่งกลุ่ม B ต่อจำนวนที่นั่งกลุ่ม C เป็น 1 ต่อ 10 ต่อ 15 อัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม A ต่อจำนวนที่นั่งกลุ่ม B ต่อจำนวนที่นั่งกลุ่ม C เป็น 1 ต่อ 10 ต่อ 15 อัตราส่วนของจำนวนที่นั่งทั้งหมด 1 บวก 10 บวก 15 อัตราส่วนของจำนวนที่นั่งทั้งหมดเท่ากับ 26 สนามกีฬาแห่งนี้มีจำนวนที่นั่งทั้งหมด 1,300 ที่นั่ง 1,300 หาร 26 เท่ากับ 50 หรือ 26 คูณ 50 เท่ากับ 1,300 นำ 50 มาคูณอัตราส่วนของจำนวนที่นั่งกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C ทางฝั่งซ้ายมือ 1 คูณ 50 เท่ากับ 50 จำนวนที่นั่งกลุ่ม A เท่ากับ 50 ที่นั่ง 10 คูณ 50 เท่ากับ 500 จำนวนที่นั่งกลุ่ม B เท่ากับ 500 ที่นั่ง 15 คูณ 50 เท่ากับ 750 จำนวนที่นั่งกลุ่ม C เท่ากับ 750 ที่นั่ง ดังนั้น กลุ่ม B มีจำนวนที่นั่งอยู่ 500 ที่นั่ง คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 1 500 ที่นั่ง ข้อที่ 5 กล่องใบหนึ่งบรรจุขนมเปี๊ยะไส้ถั่วและขนมเปี๊ยะไส้งาดำรวมกัน 60 ชิ้น โดยมีอัตราส่วนของจำนวนขนมเปี๊ยะไส้ถั่วต่อจำนวนขนมเปี๊ยะไส้งาดำเป็น 1:3 แขกินขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไป 5 ชิ้น และกินขนมเปี๊ยะไส้งาดำไปจำนวนหนึ่งทำให้อัตราส่วนของจำนวนขนมเปี๊ยะไส้ถั่วต่อจำนวนขนมเปี๊ยะไส้งาดำเป็น 1:2 แขกินขนมเปี๊ยะไส้งาดำไปกี่ชิ้น ตัวเลือกที่ 1 10 ชิ้น ตัวเลือกที่ 2 15 ชิ้น ตัวเลือกที่ 3 20 ชิ้น ตัวเลือกที่ 4 25 ชิ้น ข้อสอบ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2563 มีวิธีคิดดังนี้ อัตราส่วนของจำนวนขนมเปี๊ยะไส้ถั่วต่อจำนวนขนมเปี๊ยะไส้งาดำเป็น 1:3 ขนมเปี๊ยะทั้งหมด 1 บวก 3 อัตราส่วนของจำนวนขนมเปี๊ยะทั้งหมดเท่ากับ 4 กล่องใบหนึ่งบรรจุขนมเปี๊ยะไส้ถั่วและขนมเปี๊ยะไส้งาดำรวมกัน 60 ชิ้น 60 หาร 4 เท่ากับ 15 หรือ 4 คูณ 15 เท่ากับ 60 นำ 15 มาคูณอัตราส่วนของจำนวนขนมเปี๊ยะไส้ถั่วและขนมเปี๊ยะไส้งาดำฝั่งซ้ายมือ 1 คูณ 15 เท่ากับ 15 ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วเท่ากับ 15 ชิ้น 3 คูณ 15 เท่ากับ 45 ขนมเปี๊ยะไส้งาดำเท่ากับ 45 ชิ้น ดังนั้น กล่องใบนี้บรรจุขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว 15 ชิ้น และขนมเปี๊ยะไส้งาดำ 45 ชิ้น อัตราส่วนของจำนวนขนมเปี๊ยะหลังกินไปแล้ว อัตราส่วนของจำนวนขนมเปี๊ยะไส้ถั่วต่อจำนวนขนมเปี๊ยะไส้งาดำเป็น 1:2 เดิมมีขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว 15 ชิ้น แขกินขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไป 5 ชิ้น จะเหลือขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว 10 ชิ้น 10 หาร 1 เท่ากับ 10 หรือ 1 คูณ 10 เท่ากับ 10 นำ 10 ไปคูณกับอัตราส่วนของจำนวนขนมเปี๊ยะไส้งาดำ 2 คูณ 10 เท่ากับ 20 จำนวนขนมเปี๊ยะไส้งาดำเท่ากับ 20 ชิ้น เดิมมีขนมเปี๊ยะไส้งาดำ 45 ชิ้น แขกินไปจำนวนหนึ่งเหลือ 20 ชิ้น ดังนั้น แขกินขนมเปี๊ยะไส้งาดำไป 45 ลบ 20 เท่ากับ 25 ชิ้น คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 4 25 ชิ้น ข้อที่ 6 โรงงานผลิตอาหารแห่งหนึ่งมีจำนวนพนักงานทั้งหมด 1,200 คน โดยเดือนแรกมีอัตราส่วนของพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ต่อพนักงานที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 เป็น 7 ต่อ 17 เดือนที่ 2 มีพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 เพิ่มขึ้นอีก 400 คน และเดือนที่ 3 มีพนักงานได้รับฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ครบทั้งหมด จำนวนพนักงานโรงงานแห่งนี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ในเดือนแรกต่างจากที่ได้รับเข็มที่ 1 ในเดือนที่ 3 จำนวนกี่คน ตัวเลือกที่ 1 50 คน ตัวเลือกที่ 2 100 คน ตัวเลือกที่ 3 150 คน ตัวเลือกที่ 4 500 คน ข้อสอบ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2564 มีวิธีคิดดังนี้ อัตราส่วนของพนักงานในเดือนแรก มีอัตราส่วนของพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ต่อพนักงานที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 เป็น 7 ต่อ 17 พนักงานทั้งหมด 7 บวก 17 เท่ากับ 24 โรงงานผลิตอาหารแห่งนี้มีจำนวนพนักงานทั้งหมด 1,200 คน 1,200 หาร 24 เท่ากับ 50 หรือ 24 คูณ 50 เท่ากับ 1,200 นำ 50 มาคูณอัตราส่วนของพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 กับพนักงานที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ในฝั่งซ้ายมือ 7 คูณ 50 เท่ากับ 350 พนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 เท่ากับ 350 คน 17 คูณ 50 เท่ากับ 850 พนักงานที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 เท่ากับ 850 คน ดังนั้น ในเดือนแรกมีพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 จำนวน 350 คน โรงงานผลิตอาหารแห่งนี้มีจำนวนพนักงานทั้งหมด 1,200 คน ในเดือนแรกมีพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 จำนวน 350 คน เดือนที่ 2 มีพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 เพิ่มขึ้นอีก 400 คน เดือนที่ 3 มีพนักงานได้รับฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ครบทั้งหมด 1,200 ลบ ในวงเล็บ 350 บวก 400 เท่ากับ 450 คน ดังนั้น จำนวนพนักงานได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ในเดือนแรก ต่างจากที่ได้รับเข็มที่ 1 ในเดือนที่ 3 450 ลบ 350 เท่ากับ 100 คน คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 2 100 คน ข้อที่ 7 ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งวางแผนการซื้อน้ำผลไม้กล่อง3รส เพื่อนำมาจำหน่าย โดยมีอัตราส่วนของน้ำฝรั่งต่อน้ำองุ่นเป็น3 ต่อ 5 และน้ำฝรั่งต่อน้ำส้มเป็น1 ต่อ 3 โดยน้ำส้มมีจำนวนมากกว่าน้ำองุ่น 480 กล่อง ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ซื้อน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่กล่อง ตัวเลือกที่ 1 960 กล่อง ตัวเลือกที่ 2 1,080 กล่อง ตัวเลือกที่ 3 1,440 กล่อง ตัวเลือกที่ 4 2,040 กล่อง ข้อสอบ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2565 มีวิธีคิดดังนี้ อัตราส่วนของการวางแผนซื้อน้ำผลไม้กล่อง3รส อัตราส่วนของน้ำฝรั่งต่อน้ำองุ่น เป็น3 ต่อ 5 อัตราส่วนของน้ำฝรั่งต่อน้ำส้ม เป็น1 ต่อ 3 ทำอัตราส่วนของน้ำฝรั่งให้เท่ากันก่อน โดยนำ3มาคูณ 1 คูณ 3 เท่ากับ 3 นำ3มาคูณอัตราส่วนของน้ำส้มเช่นกัน 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 ดังนั้น อัตราส่วนของน้ำฝรั่งต่อน้ำองุ่นต่อน้ำส้ม เป็น3 ต่อ 5 ต่อ 9 อัตราส่วนของน้ำองุ่นต่อน้ำส้ม เป็น5 ต่อ 9 น้ำส้มมีจำนวนมากกว่าน้ำองุ่น 480 กล่อง นำ y มาคูณอัตราส่วนของจำนวนน้ำองุ่นกับน้ำส้ม จะได้ 5y ต่อ 9y จะได้ 9y ลบ 5y เท่ากับ 480 4y เท่ากับ 480 y เท่ากับ 120 ดังนั้น น้ำองุ่น 5y เท่ากับ5คูณ120 เท่ากับ 600 กล่อง น้ำส้ม 9Y เท่ากับ9คูณ120เท่ากับ 1,080 กล่อง อัตราส่วนของการวางแผนซื้อน้ำผลไม้กล่อง3รส อัตราส่วนของน้ำฝรั่งต่อน้ำองุ่นต่อน้ำส้ม เป็น3ต่อ5ต่อ9น้ำผลไม้ทั้งหมด3บวก5บวก9เท่ากับ 17 วางแผนซื้อน้ำองุ่นจำนวน600กล่อง และซื้อน้ำส้มจำนวน 1,080 กล่อง 5คูณ120 เท่ากับ600 9คูณ120 เท่ากับ 1,080 นำ120 มาคูณอัตราส่วนของน้ำฝรั่งและน้ำผลไม้ทั้งหมด 3คูณ120 เท่ากับ 360 วางแผนซื้อน้ำฝรั่งจำนวน 360 กล่อง 17คูณ120 เท่ากับ 2,040 วางแผนซื้อน้ำผลไม้ทั้งหมด 2,040 กล่อง ดังนั้น ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ซื้อน้ำผลไม้ทั้งหมด 2,040 กล่อง คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 4 2,040 กล่อง ข้อที่ 8 ร้านขายไข่แห่งหนึ่งมีไข่ไก่สำหรับจำหน่าย 3 ขนาด อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 ต่อเบอร์ 1 เป็น 4 ต่อ 7 และเบอร์ 0 ต่อเบอร์ 2 เป็น 3 ต่อ 5 โดยมีจำนวนไข่ไก่ทั้ง 3 ขนาดรวมกันจำนวน 424 ฟอง ร้านขายไข่แห่งนี้มีจำนวนไข่ไก่เบอร์ 2 มากกว่าจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 กี่ฟอง ตัวเลือกที่ 1 64 ฟอง ตัวเลือกที่ 2 72 ฟอง ตัวเลือกที่ 3 84 ฟอง ตัวเลือกที่ 4 92 ฟอง ข้อสอบ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2566 วิธีคิด อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่ 3 ขนาด อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 ต่อเบอร์ 1 เป็น 4 ต่อ 7 และเบอร์ 0 ต่อเบอร์ 2 เป็น 3 ต่อ 5 ทำอัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 ให้เท่ากันก่อน นำ 3 กับ 4 มาคูณ อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 เท่ากับ 12 ในฝั่งซ้ายมือ อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 1 โดยนำ 3 มาคูณเช่นกัน 7 คูณ 3 เท่ากับ 21 อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 1 เท่ากับ 21 ในฝั่งขวามือ อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 2 โดยนำ 4 มาคูณเช่นกัน 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 2 เท่ากับ 20 ดังนั้น อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 ต่อจำนวนไข่ไก่เบอร์ 1 ต่อจำนวนไข่ไก่เบอร์ 2 เป็น 12 ต่อ 21 ต่อ 20 วิธีคิด อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่ 3 ขนาด อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 ต่อจำนวนไข่ไก่เบอร์ 1 ต่อจำนวนไข่ไก่เบอร์ 2 เป็น 12 ต่อ 21 ต่อ 20 ไข่ไก่ทั้ง 3 ขนาดรวมกัน 12 บวก 21 บวก 20 ไข่ไก่ทั้ง 3 ขนาดรวมกันเท่ากับ 53 จากโจทย์ปัญหา โดยมีจำนวนไข่ไก่ทั้ง 3 ขนาดรวมกันจำนวน 424 ฟอง 424 หาร 53 เท่ากับ 8 หรือ 53 คูณ 8 เท่ากับ 424 นำ 8 มาคูณฝั่งซ้ายมือทั้งหมด 12 คูณ 8 เท่ากับ 96 อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 เท่ากับ 96 21 คูณ 8 เท่ากับ 168 อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 1 เท่ากับ 168 20 คูณ 8 เท่ากับ 160 อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เบอร์ 2 เท่ากับ 160 ดังนั้นจำนวนไข่ไก่เบอร์ 2 มากกว่าจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 160 ลบ 96 เท่ากับ 64 จำนวนไข่ไก่เบอร์ 2 มากกว่าจำนวนไข่ไก่เบอร์ 0 64 ฟอง คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 1 64 ฟอง
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์และติดตามด้วยนะครับ